สวัสดีค่ะสุดท้ายนะคะวันนี้ค่ะเราจะปิดท้ายรายวิชาที่เราเรียนมาตั้งแต่เช้านะคะนั่นก็คือวันนี้คาบสุดท้ายของเราคือวิชาภาษาไทยการอ่านจับใจความสำคัญเนี่ยข้อไหนมันคือจริงเรื่องจริงบ้างข้อไหนมันคือเรื่องไม่จริงบ้าง โดยที่อ่านแล้วมันเป็นความรู้สึกของผู้อ่านมัน การแยกข้อเท็จจริงข้อเท็จจริงการเรียนรู้ที่เราต้องเรียนวันนี้นะคะนักเรียนต้องบอกครูได้ว่าข้อเท็จจริงข้อคิดเห็นเป็นยังไงนะคะอันนี้เป็นตัวชี้วัดขณะที่เราเรียนหลังจากที่เราเรียนเสร็จหนูต้องสามารถเอาการแยกข้อเท็จจริงข้อคิดเห็นไปตอบให้ได้ ครูจะถามว่าโฆษณาส่วนใหญ่ ข้อใดเป็นข้อคิดเห็นหนูคิดว่าข้อโฆษณาส่วนใหญ่เนี่ยเป็นข้อเท็จจริงหรือข้อคิดเห็น ข้อคิดเห็นอ่ะเอาละแสดงว่าใกล้เคียงกับของครูจะได้เพราะอะไรเพราะว่าครูก็จะถามต่อว่าแล้วข้อคิดเห็นของหนูในความเข้าใจของหนูข้อคิดเห็นคืออะไรเดี๋ยวเรามาดูต่อค่ะ ลองตอบคุณครูซิว่า ประโยคในข้อใดเป็นข้อคิดเห็นเป็นข้อเท็จจริง เอคืออะไรคะ
เมื่อวานฝนตกวันนี้น่าจะตกอีก
อันนี้เป็นข้อคิดเห็นข้อจริง
ข้อคิดเห็น
ถูกค่ะปรบมือตัวเองทำไมอ่ะทำไมมันเป็นข้อคิดเห็น สุดยอดอันนี้ยังไม่สอนนะเนี่ยเก่งมากเลยเป็นการคาดเดาหัวหน้าห้องตอบว่าการคาดเดาคนอื่นคิดว่าแบบนั้นไหมคะเป็นการคาดเดาแล้วตรงนี้ล่ะลูกทำไมหนูคิดว่ามันคือข้อเท็จจริง มันเป็นสิ่งที่ จริงโดยที่มันอะไรนะ เก่งมากเอาเลย สุดยอดสามารถพิสูจน์ได้แต่ทีเนี้ยครูจะให้หนูรู้จักก่อนว่าข้อเท็จจริงคืออะไรอ่ะข้อเท็จจริงคือสิ่งที่เป็นมาแล้วมีข้อพิสูจน์ทุกชิ้นเพื่อตอบไปด้วยว่าสามารถพิสูจน์ได้แล้วทีนี้คุณครูก็เลยจะสรุปให้ดูว่าข้อเท็จจริงหลักๆแล้วจะมีสามอย่างนะคะหนึ่งต้องสมเหตุสมผลสองมีความเป็นไปได้ และสามเป็นตามจริงธรรมชาติครูจะให้ดูตัวอย่างค่ะ อ่ะไก่ เป็นสัตว์จำพวกเดียวกันกับนกจริงไหม ไก่บินได้ไหมลูก เอา ได้ไหม ไก่เป็นสัตว์ปีกมันมีปีกไหมไก่ ใครชอบกินป่ะเราเห็นดวงดาวชัดเจนในคืนจันทร์มืดถูกไหม มีใครไปดูเนี่ยฟ้าสว่างแถวตอนนี้มองเห็นดาวไหม แต่ถ้ามืดยิ่งมืดเท่าไหร่เรายิ่งมองเห็นดาวเยอะเท่านั้นอันนี้คือข้อเท็จจริงและ ข้อคิดเห็นคือสิ่งที่เกิดอารมณ์ร่วมด้วยมีความรู้สึกมีความคิดและสันนิษฐานลูกหาสันนิษฐานในความคิดของหนูคืออะไร เอาความง่ายๆชัดๆโดยที่ผมเข้าใจเองเลยสันนิษฐานว่า ครูสันนิษฐานว่า เพราะฉะนั้นคำว่าสันนิษฐานน่าจะหมายถึงว่า จริง ดูสันนิษฐานคือการเดา วันนี้ฟ้าอาทิตย์ฝนน่าจะตกตอนเย็นเดาไหม ฉันทำภาษาไทยได้เยอะมากเลยฉันมั่นใจว่าฉันจะได้ตอบเดาไหม เพราะเราเอาความรู้สึกเราไปใส่ถูกไหมคะ เขาบอกว่าเป็นการสันนิษฐานของผู้พูดหรือผู้เขียนให้มีต่อสิ่งใดสิ่งหนึ่งโดยที่ข้อสังเกตมีค่ะหนึ่งค่ะเป็นการเปรียบเทียบสองเป็นการคาดคะเนสามเป็นการแสดงความคิดเห็นและสี่เป็นการแสดงความคิดเห็นโดยส่วนตัวด้วยนะคะครูจะยกตัวอย่างให้ดูนะคะดวงตาของฉันสวย อ้าวเธอไม่คิดว่ามันสวยบ้างหรอเห็นไหมมันเป็นความคิดส่วนตัวอ่ะคราวนี้เรามาเล่นเกมกัน ครูจะแบ่งเป็นผู้หญิงและผู้ชาย ครูอยากให้พวกหนูเป็นหญิงสตรี สองชุดนี้ผู้ชายลุก โอเคไหมคะและผู้หญิงเก้าคนลุกค่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ด แปดเก้าสิบ สิบเอ็ดบอกว่าแมวเป็นสัตว์ที่น่ารักที่สุดถูกต้องค่ะ เขาบอกว่าพืชสวนครัวต้องล้างและทำความสะอาดเพื่อลดสารพิษ เท็จจริงหรือคิดเห็นจริงต้อง เท็จจริงเพราะว่าถ้าเราไม่ล้างค่ะมันจะเกิดสารพิษในร่างกายไหมเยอะแยะเลยนะคะเป็นเมืองหลวงของประเทศไทยสิบสองคะแนน แยกไปก่อนเดี๋ยวมันรวมกัน นะคะยังมีผสมอยู่ครูก็เลยจะให้ลองทำงานแต่เสร็จแล้วใช่ไหมคะที่มีความสมเหตุสมผล เป็นข้อสรุปและ ปรบมือเลยเลย สรุปส่งท้ายของวันนี้ ประโยคที่เป็นข้อเท็จจริงและประโยคที่เป็นข้อคิดเห็นมีลักษณะเฉพาะอย่างไรครูขออย่างละ สามข้อ
เป็นความจริงแล้วก็พิสูจน์ได้มีหลักฐานค่ะ
เก่งไหม ตอนนี้ค่ะข้อคิดเห็นไม่ให้แล้วง่ายที่สุดแล้วข้อคิดเห็น ข้อคิดเห็นคือ คาดคะเนหนึ่งแล้วค่ะ
เป็นการแสดงความรู้สึกค่ะ
เป็นการแสดงความรู้สึกและ
การแสดงความคิดเห็น
การแสดงความเห็นปรบมือเลย เก่งมากวันนี้นะคะสำหรับวันนี้เด็กๆห้าสองทำดีมากทำดีทำเยี่ยมกลับบ้านเลยสวัสดีค่ะ